สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าถิ่นของกุนซือคาร์โลอันเชลอตติรอบที่แล้วเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์สามประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นลงเล่นในลีกสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามประตูต่อสามคืนนี้คาดว่าจะยังคงฝากความหวังในแนวรุกไว้กับโดมินิกคัลเวิร์ตเลวินและริชาร์ลิซอนส่วนผู้มาเยือนของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่รอบที่แล้วบุกไปชนะวีคอมสี่ประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นลงเล่นในลีกสามนัดแพ้รวดก่อนที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาในเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชสองประตูต่อศูนย์หลังจากได้แฮร์รี่เคนหายเจ็บกลับมาลงล่าตะข่ายแต่คืนนี้คาดว่ามูรินโญ่จะใช้แผนเน้นเกมรับแล้วรอโต้กลับเนื่องจากมีเกมหนักรออยู่ในวันเสาร์ที่ต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่อันเชลอตติน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่หวังที่จะเข้ารอบให้ได้ผมมองว่าคืนนี้โอกาสเสมอมีสูงแต่ถ้าจะมีผู้ชนะผมมองที่เอเวอร์ตันมีโอกาสมากกว่าผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณเพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.